สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาเลยนะฮะสำหรับวันนี้ เราจะมาพูดถึงข้อมูลของอาวุธที่คาดว่าจะเข้ามาในอนาคตกันนะครับ ซึ่งบอกกันเลยว่าอาวุธเหล่านี้มันเคยมี render หลุดออกมาแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าถูกปัดตกหรือว่าถูกเท หรือว่ามีอันใหม่มาแล้วก็เราไม่รู้ เอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงอาวุธที่คาดว่าจะเข้าหรือไม่ก็ถูกปัดตกไปแล้วในคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งที่จะมาพูดวันนี้จะเป็นของที่อยู่ในซีรีส์ต่างๆที่เคยเข้าเกมมาแล้ว นึกภาพออกใช่ไหม ก็คือซีรีส์เจดซีรีส์หินอะไรพวกนี้เราจะพูดถึงอันนั้นก่อน มันจะมีพวกที่ไม่ตรงซีรีส์อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปก่อน เพราะมันเยอะมากนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงของที่อยู่ในซีรีส์กันก่อน อ่ะ เรามาดูชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากๆเลย ก็คือธนูหิน เซตหินเนี่ยมีของมาจะครบอยู่แล้วนะฮะ ขาดเพียงชิ้นเดียวก็คือธนูหินห้าดาวนั่นเอง ซึ่งความสามารถของธนูหินไม่ต้องสงสัยเลยครับ เพราะว่าเซตหินเนี่ยออฟเหมือนกันทุกอัน ไม่ว่าจะดาบใหญ่ดาบเล็กหอกออฟเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าธนูนี้จะเข้าจริงๆ เราก็คงเดาได้ว่าออฟมันคงเป็นแบบไอ้พวกชิ้นที่เหลือ อ่า อันนี้คือชิ้นแรก ต่อไปครับ ชิ้นที่สอง เปลี่ยนซีรีส์ครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นซีรีส์เจดที่มาพร้อมกับเซียวตอนนั้น ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วย แต่คิดว่ามาพร้อมเซียว ซึ่งภาพเหล่านี้ครับคือเซตเจดที่คาดว่าจะเข้า ก็คือตอนนี้เซตเจดมีอยู่แล้วสองชิ้นนะฮะ ก็คือหอกเขียวและดาบเขียว เซตเจดที่คาดว่าจะเข้ามีอะไรบ้าง หนึ่งเลยครับ ที่เห็นกันดาบใหญ่แน่ๆ ดาบใหญ่เจดครับ มีภาพออกมาแล้ว สองครับ ธนูเจดครับ มีออกมาแล้วเช่นกัน ต่อไปครับ สาม สื่อเวทเจด ซึ่งเซตเจดเนี่ย สองอันมันเป็นไปในทางเพิ่มคริหมดเลย เราขอเดาเลยแล้วกัน ผมคนเดียวอ่ะ ขอเดาว่าเซตเจดเนี่ย น่าจะเป็นเซต ดี พี เอส นะฮะ เราอาจจะได้เล่นพวกยักษ์ทั้งสี่ตนโดยใช้อาวุธพวกนี้ก็เป็นได้ อันนี้เดานะฮะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้เหมือนเดิม นี่คือเซตเจ็ด เซตสุดท้ายครับ ซึ่งเซตนี้เนี่ย เพิ่งจะเข้าไปตอนคาซึฮะล่าสุด ใช่ไหม ใช่ครับ ก็คือเซต Song of Broken Prime ซึ่งเซตนี้เป็นเซตที่เดาได้ยากที่สุดนะฮะ ที่เข้ามาแล้วตอนนี้จะมี ดาบใหญ่ Song of Broken Prime พูดอะไรของมึงเนี่ย Song of Broken Prime นะฮะ ส่วนต่อไปครับที่เข้ามาแล้ว ดาบเล็ก ดาบคาซึฮะ สาย buff อีกอันนึงครับ อันที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้ว หรือบางคนมีก็คือธนูเวนตี้ที่มาพร้อมเวนตี้ rerun นั่นเอง เป็นอาวุธน่าจะเป็นอาวุธประจำตัวของเวนตี้สาย support นะฮะ ซึ่งเซตเนี่ยมันแบ่งกันสอง op ชัดเจน ว่าดาบของคาซึฮะกับธนูเวนตี้เนี่ยเป็นสาย sup แต่ว่าดาบยูราเนี่ยเป็นของ ดี พี เอส เพราะฉะนั้นของเซตนี้ผมขอยังไม่เดาความสามารถแล้วกันนะฮะ อันแรกครับสื่อเวท ซึ่งอันนี้ผมเดาว่าไหนมึงบอกจะไม่เดาไง ไม่เดาไม่เดาโอเค อันแรกครับสื่อเวทครับ สื่อเวทเซต Song of Broken Pride ต้องบอกว่าสวยค่อนข้างสวย เซตนี้มันสวยอยู่แล้วนะฮะ แต่จะเข้ากับตัวละครที่ถือหรือเปล่านี่ไม่รู้ อีกอันนึงคือหอกครับ หอกของอ่าเซต Song of Broken Pride ไม่มี stat ไม่มีอะไรเลย มีแค่รูป render มาอย่างเดียวนะฮะ ก็อาวุธเหล่านี้นะครับ เป็นของในเซตต่างๆที่เคยเข้าเกมมาแล้ว ที่เป็นอาวุธ limited นะฮะ ยกเว้นหอกเขียว หอกเขียวนี่คือไม่ limited นอกนั้น limited หมด เพราะฉะนั้นไอของพวกนี้อาจจะมาเป็นของประจำตัวของใครสักคนหนึ่งก็เป็นได้ หรือมันอาจจะมาแจมตู้ limited อื่นๆ เพราะว่าถ้าใครจำได้ ดาบเขียวยังไม่มีเจ้าของใช้ ยังไม่มี ยังไม่ใช่อาวุธประจำตัวของใคร ที่เขาใส่ใส่กันคือคาซึฮะที่เท่มากนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอาวุธแต่ละชิ้น ซึ่งบางอันอาจจะถูกปัดตกไปแล้ว หรือถูกยังไม่เข้านะฮะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งอาวุธมันเยอะมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเป็นที่ไม่มีเซตกันนะฮะ ซึ่งที่ไม่มีเซตเนี่ยสนุกมาก เยอะชิบหาย คิดไว้แล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดติดตาม กดกระดิ่ง กด อ่า หมดแล้วมั้ง ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ